ถัดมานะครับผมจะพูดกันเรื่องของเซตนะครับ ซึ่งเซตเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ list หรือว่าเป็น tuple นะครับ ถ้าเป็นเซตเนี่ย ลักษณะแตกต่างมันก็คือ มันจะเป็นวงเล็บนะครับ วงเล็บปีกกาแบบนี้ ซึ่งต่างกับ list ที่มันเป็นวงเล็บแบบสี่เหลี่ยม หรือว่า tuple ที่เป็นวงเล็บปกติ ซึ่งเซตเนี่ยนะครับมันแตกต่างอีกก็คือมันจะไม่สามารถเรียงลำดับ หรือว่าไม่สามารถไปแสดงค่า index แล้วก็ไม่สามารถทำซ้ำได้ โอเค อย่างแรกนะครับผมสมมติผมจะ ลองปริ้นนะครับ print fruit แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมมีตัวแปร fruit นะครับ เป็นผลไม้แล้วก็มีค่า orange apple banana อยู่ในเซตนี้ เสร็จแล้วผมจะ สมมติว่าเป็นค่า list ธรรมดาก่อนนะครับ นี่คือ list ธรรมดาที่เป็นวงเล็บแบบสี่เหลี่ยมนะแบบเหลี่ยมแบบนี้ ถ้า print ออกมา print ค่า fruit ออกมา มันก็จะเรียงลำดับ orange apple banana นะครับ เรียงลำดับตามค่าที่เราใส่เข้าไป แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเซตที่มันเป็นวงเล็บปีกกาแบบนี้ ปุ๊บเรา print fruit ออกมา มันจะไม่เรียงลำดับนะครับ มันจะไม่เรียงลำดับนะครับ มันจะสุ่มตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือแสดงแบบสุ่ม ถ้าเราปริ้นอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับปริ้นอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่ามันไม่สามารถเรียงลำดับ หรือไม่สามารถ fix ค่า index นะครับ ก็คือไม่สามารถ fix ว่า orange เนี่ยอยู่ใน index 0 apple อยู่ใน index 1นะครับ ไม่สามารถ fix index ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็น list หรือว่าเป็น tuple ที่มัน เป็น วงเล็บเหลี่ยม หรือว่าเป็นวงเล็บ ปกติเนี่ยมัน fix ค่านะครับ fix ค่า โอเค แล้วก็มันไม่สามารถ duplicate หรือว่าทำซ้ำ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผม เพิ่มคำว่า banana เข้าไปอีกหนึ่งคำ นะครับ แล้วลองพิมพ์ออกมา มันจะโชว์แค่ banana แค่หนึ่งคำนะครับ นี่คือเซตมันไม่สามารถทำซ้ำ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น tuple แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็น list ก็แล้วแต่ พิมพ์ออกมา มันจะพิมพ์ banana มาทั้งสองคำเลยนะครับ นี่คือความแตกต่างของเซต โอเคนะครับ นี่คือเซต นะครับ เซตก็คือไม่สามารถที่จะเรียง แล้วก็ไม่สามารถทำซ้ำ นะครับ ไม่สามารถเรียง ไม่สามารถทำซ้ำได้ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะ ผมจะสร้างเซตขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งเซตนะครับ เป็นเซต อันนี้ก็คือเป็นเซตผลไม้ fruit ผมจะสร้างเซต meat นะครับ meat ก็คือเป็นเนื้อสัตว์มี beef pork chicken duck นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะใช้ฟังก์ชันเล่นกับเซตยังไงได้บ้างนะครับ โอเค อันดับแรกผมจะใช้ฟังก์ชัน add นะครับ fruit.add นะครับ fruit.add ก็คือการเพิ่มเข้าไปนะครับ ผมจะเพิ่มค่าเข้าไปใน fruit สมมติว่าเพิ่มคำว่า lemon เข้าไป เพิ่มค่า lemon เข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ผมจะ for loop ให้มันพิมพ์ออกมา for loop ใน fruit โอเค นี่คือผม for loop ก็คือให้พิมพ์ค่าทีละค่าใน fruit นะครับ แล้วก็ผมเพิ่มเลมอนเข้าไปนั่นเองนะครับ เพิ่มเลมอนเข้าไป เลมอนก็จะมาอยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดพิมพ์ใหม่ เลมอนก็สลับตำแหน่งไปตำแหน่งอื่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้fix ค่าลำดับนะนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชัน remove fruit remove สมมติว่าให้ลบค่า apple พิมพ์ออกมานะครับ apple ก็จะหายไปทันทีนะครับ apple หายไป สมมติว่า fruit clear ฟังก์ชัน clear แบบนี้ปุ๊บก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ หายไปทั้งหมดนะครับ โอเค โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูการรวมค่า การรวมค่าก็คือผมจะให้รวมค่าทั้งสองตัวแปรก็คือ fruit แล้วก็ meat เอามารวมกันนะครับ โดยการใช้ฟังก์ชัน update นะครับ ก็คือ fruit.update fruit.update ในวงเล็บอีกตัวแปรหนึ่งก็คือ meat แบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ fruit ออกมา จะสังเกตว่ามันจะรวมค่าในเซตทั้งหมดนะครับ ก็มี orange apple banana beef pork chicken duck รวมกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็มันสลับตำแหน่งกันอยู่นะครับ โอเค นี่คืออัปเดตนั่นคือรวมนะครับ รวมในวิธีแรก ส่วนการรวมในวิธีที่2นะครับ เราจะกำหนดตัวแปรใหม่อีกหนึ่งตัวแปร ผมจะกำหนดตัวแปร food ขึ้นมา เท่ากับ นะครับ fruit นะครับ นี่คือตัวแปรใหม่นะครับ แล้วก็ fruit dot ใช้ฟังก์ชัน union นะครับ แล้วก็ในวงเล็บ meat แบบนี้นะครับ อันนี้คือเรากำหนดตัวแปรใหม่ขึ้นมา 1 ตัวแปรนะครับ แล้วก็ค่าตัวแปร fruit มารวมกับ meat union นี่ก็คือมารวมกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะ for loop ตัวแปรใหม่ก็คือ food นั่นเองนะครับ อ่ะมันก็จะรวมเหมือนกันนะครับ ก็จะมารวมเหมือนกันนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งครับ ก็โอเค ผมจะใช้ print นะครับ print แล้วก็ fruit dot different นะครับ fruit dot different meat แบบนี้ print fruit dot different meat ก็คือเราหาค่าที่มันแตกต่างนะครับ ค่าใน list fruit เนี่ยนะครับ สมมติ พิมพ์ออกมานะครับ ก็คือมันแตกต่างทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีซ้ำอยู่ อย่างเช่นผมให้ orange เนี่ยมาแทนที่ pork apple มาแทนที่ chicken แบบนี้นะครับ หาค่า fruit ที่มันแตกต่างใน meat เอาใหม่นะครับพิมพ์ใหม่ มันจะออกมาแค่ banana ครับ นี่คือหาค่าที่มันแตกต่างนั่นเอง สมมติว่าหาค่า meat ที่มันแตกต่างจาก fruit โอเค ก็ print beef กับ duck ขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าที่มันเหมือนกันอยู่นะครับ คล้ายๆกับเซตที่มันเป็นวงกลม 2 วงแล้วก็มาซ้อนกันนะครับ แล้วก็หาค่าแตกต่าง หาค่าเหมือน ทีนี้ผมจะเอา fruit dot intersection นะครับ fruit dot intersection meat อันนี้ก็คือหาค่าที่มันเหมือนกันนะครับ หาค่าที่มันกลมมันทับซ้อนกันนะครับ fruit มันก็จะได้นะครับ duck เดี๋ยวนี้เอาออกไปก่อนนะครับ มันก็จะได้ orange กับ apple นะครับ ที่มันเหมือนกันอยู่นะครับ คือค่าในเซตเนี่ย orange กับ apple เนี่ยมีทั้ง 2 ค่าในตัวแปร 2 ตัวแปรนี้นั่นเองนะครับ นี่คือเซตนะครับเซตเนี่ยความแตกต่างจาก list หรือว่าเป็น tuple นะครับ ถ้าเป็น list เนี่ยมันก็เรียงลำดับเรียง index นะครับทำซ้ำได้ แต่ถ้าเป็นเซตทำซ้ำไม่ได้นะครับ หาค่า index ไม่ได้นะครับ